นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงเช้าครับ สักหกโมงเช้าหน้าร้านนะครับ ผมก็มากวาดอ่า กวาดถนนไว้ เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น น้ำที่มีกลิ่นเหม็นที่ได้จากถังขยะนะครับ เอ๊ะถ้าเกิดมาเรา จัดทำรถขยะใหม่ที่ไม่มีน้ำออกมาดีไหม เพราะน้ำนี่มันก็สกปรกมากนะครับนี่ครับ น้ำนี่มีกลิ่นเหม็น อยู่ที่หน้าร้านนะครับ นะครับ ติดถนนใหญ่ แต่ว่าก็จะเจอปัญหานะครับ เกือบทุกวันครับ พอเปิดร้านออกมาจะขายสินค้า ก็จะเจอ น้ำอย่างเงี้ยครับ น้ำที่เกิดจากถังขยะ ส่งกลิ่นเหม็น อืม เราจะ ลองออกแบบเป็นรถขยะรุ่นใหม่ที่ไม่ให้น้ำออกมาดีไหม หรือว่าจะต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นการบ้านนะครับ โอเคครับ